เอาละฮะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม เมครับ นะครับ นี่ผมจะมาสอนสมัครเซิร์ฟ ฆาตกรนะครับ2เซิร์ฟเลยนะครับ มันเป็นฆาตกรแบบ คอมแล้วก็ เหมือนคอมนะครับ มีแบบ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ มันจะมีแบบ ผมจะสมัครฆาตกรครับมันมีแบบ ปาดาบได้ยิงมันแบบยิงธนูนะครับแล้วก็ อันที่สองนะครับ จะเป็นแบบดาบเดมอนนะครับแล้วก็ ปาเบ็ดนะครับ ก็ลองเล่นกันดูเลยนะครับ มาครับเริ่มกันเลยครับ มาครับ อันแรก gun.fcaun อ๋อทำไมมันห่างกันแบบนี้ อ๋อ fcaun.net นะครับ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมขอตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับแบบนี้กันครับ มา ก็ได้แล้วนะครับ ก็อันที่สองกันเลยนะครับ มา ไม่ต้องเปลี่ยนพอร์ตนะครับ เอาไม่ต้องเปลี่ยน K R K A I C R E F T 2.ddns.net นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ตั้งเป็นนี้กันครับมา ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ2เซิร์ฟนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้อันข้างล่าง900คนนะครับอันปา ดาบได้นะครับ อันแรกก็120คน เยอะครับ120เครื่องใครไม่รับรองก็จะอาจจะแหลกเลยก็หลุดได้ครับ ผมจะไม่ นี่สอนสมัครแล้วนะครับ พรุ่งนี้ จะเล่นด้วยนะครับ จะมาสอนสมัครเข้าข้างในด้วยนะครับเข้าไปแล้วจะยืนอยู่เฉยๆนะครับ ลองเข้าดูครับ Wi-Fi ผมอยู่ไกล Wi-Fi ครับ นี่ครับไง อยู่ใกล้ไวไฟครับ แล้วก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ